ไปจริงไหมไหลออกเยอะมากเหลือแต่พระเอกเปิดหกนางเอกระดับแถวหน้าช่องสามถูกลือโยงชื่อไม่ต่อสัญญาต้นสังกัดจากข่าวลือนางเอกกำลังจะโบยบินไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเรียกว่าเป็นประเด็นร้อนที่เขย่าวงการบันเทิงพอสมควรเพราะข่าวลือระบุว่าเป็นนางเอกระดับแถวหน้าเบอร์ต้นของช่องเลยทีเดียวซึ่งในข่าวที่หลุดและลือออกมานั้นมีการให้ข้อมูลมาคาดเดาอาทินางเอกระดับแม่เหล็กสร้างปรากฏการณ์เรตติ้งในยุคทีวีดิจิตอลอยู่ในวงการบันเทิงมาไม่ต่ำกว่าสิบปีเล่นละครมาไม่ต่ำกว่าสิบเรื่องกวาดรางวัลนักแสดงนำหญิงมาหลายเวทีติดอันดับ ห้าสิบ สาวที่มีใบหน้าเอกลักษณ์เหมาะกับวงการแฟชั่นฝ่ายหญิงของเอเชียไม่โสดแต่ยังไม่ได้แต่งงาน หนึ่ง เบลล่า-ราณี แคมเปญนางเอกช่องสามเข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีแล้วมีผลงานหลากหลายทั้งงานละครกว่า ยี่สิบ เรื่องมิวสิกวิดีโอละครเวทีและภาพยนตร์ผลงานที่สร้างชื่อของเบลล่าให้ฮอตสุดๆนั่นคือละครบุพเพสันนิวาสที่สร้างเรตติ้งสูงเป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียวในส่วนของรางวัลการันตีว่าเธอเป็นนักแสดงคุณภาพชื่อของเบลล่าสามารถคว้ารางวัลจากเวทีใหญ่ๆนอกจากนี้เบลล่าความสวยยังติดอันดับสาวที่มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชียประจำปี สองพันยี่สิบ อีกด้วยสำหรับข่าวเรื่องการต่อสัญญาของเบลล่าเมื่อปีแล้วข่าวระบุว่าเธอได้เซ็นสัญญากับช่องสามต่อไปอีกเหมือนเดิมสอง ญาญ่า-อุรัสยา เสปอร์บันด์ นางเอกช่องสามเข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า สิบสาม ปีแล้วมีผลงานทั้งละครกว่า สิบห้า เรื่องนอกจากนี้ผลงานในรูปแบบของภาพยนตร์ สอง เรื่องในส่วนของรางวัลนั้นต้องบอกว่าชื่อของญาญ่านั้นรับรางวัลการันตีความฮอตและความสามารถจากหลายเวทีเรียกว่าทั้งสวยและเก่งมากๆจนเธอได้รับการจัดอันดับ หนึ่งร้อย คนผู้หญิงสวยที่สุดในโลก one hundred most beautiful women in the world twenty and twenty สำหรับข่าวเรื่องการต่อสัญญาของญาญ่ากับช่องสามไม่เคยปรากฏออกสื่อเพราะเธอเหมือนเป็นโลโก้ของช่องไปแล้วด้านความรักเป็นที่รู้กันดีว่าญาญ่าเป็นแฟนของพระเอกสุดฮอตณเดชน์ คูกิมิยะ สาม แต้ว-ณฐพร เตมีรักษ์นางเอกช่องสามเข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า สิบห้า ปีแล้วมีผลงานละครมากกว่า ยี่สิบ เรื่องนอกจากนี้แต้วยังถูกจัดอันดับเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในเอเชีย The one hundred Most Beautiful Asian Face of twenty and eighteen สำหรับข่าวการต่อสัญญากับต้นสังกัดทางด้านของผู้จัดการได้ออกมาบอกแต้วสัญญายังเหลืออีกหลายปีและมีงานละครอีกหนึ่งด้านความรักแต้วเปิดตัวคบกับประไนพรประภาเพิ่งฉลองครบรอบสามปีเรารักกันไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา สี่ คิมเบอร์รี่ แอนโวเทมัส นางเอกช่องสามเข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบ ถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า สิบสี่ ปีแล้ว มีผลงานละครมากกว่า สิบแปด เรื่อง เรียกว่าทุกผลงานของเธอนั้นได้รับเสียงตอบรับจากแฟนคลับค่อนข้างดี รวมถึงเธอยังได้รับการจัดอันดับผู้หญิงสวยที่สุดในโลก one hundred Most Beautiful Women in the World twenty and twenty สำหรับข่าวคราวเรื่องการต่อสัญญากับต้นสังกัดนั้นที่ผ่านมาคิมเบอร์รี่ไม่เคยถูกเปิดเผย ห้า เก้า สุภัสราธนชาติ นางเอกช่องสาม เข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มจากการเล่นภาพยนตร์มาก่อน จากนั้นโด่งดังจากการรับบทของสไปซ์ในซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กระทั่งได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงภายใต้วิกสาม แต่ในส่วนผลงานนั้นทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เก้าได้ fitting เป็นที่เรียบร้อยกับละครเรื่องรากแก้ว และยาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้าได้รับละครไว้อีกสองเรื่องคือ พริกขี้หนูกับหมูแฮม และรัตติกาลยอดรัก หก คอนเฟิร์มแพทริเซียยังปักหลักวิกพระรามสี่ แฟนคลับหายห่วงได้ชมละครกันไปยาวๆ ต่อสัญญาเรียบร้อยอีก สี่ ปี เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับบรรดานักแสดงมีสังกัด เพราะหลายค่ายกำหนดช่วงเดือนธันวาในการสิ้นสุดสัญญา เช่นเดียวกับแพทริเซียธัญชนกกู๊ด นางเอกลูกครึ่งที่มีข่าวว่าเธออาจจะโผล่ซบช่องอื่น ภายหลังจากหมดสัญญากับต้นสังกัดช่องสาม ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าเธออาจไปอยู่กับช่องวัน สามสิบเอ็ด ซึ่งจากข่าวลือที่ออกมาบวกกับการที่สาวแพทริเซียได้เพิ่มชื่อผู้จัดการส่วนตัวใหม่ลงอินสตาแกรมทั้งๆที่ปกติคุณแม่ของเธอจะรับงานให้แต่เพียงผู้เดียว